ขอเรียนเชิญผู้เชิญรางวัลคนต่อไปน้องน้ำกัญญ์กุลณัชปัญญากิตินันท์หรือน้องน้ำ AF ครับ
接下来要有请我们的น้องน้ำ AF。
และสำหรับสาขาเศรษฐกิจและสังคมนะครับผู้ได้รับรางวัลท่านที่ 3 ได้แก่ ดร.แบรนดอนประธานบริหารบริษัท Prestige Luxury Holdings ครับ
接下来呢，我们的第三位得奖者呢是 Dr. Brandon，是我们的 Pathai Luxury Holding。Welcome。
นี่คือนักลงทุนใจบุญชาวสิงคโปร์นะครับนอกจากจะเป็นนักลงทุนด้านธุรกิจแล้วท่านยังเป็นผู้ใจบุญมากๆมักจะสมทบทุนช่วยเหลือตามงานการกุศลมากมายแล้วก็ลงทุนในประเทศไทยด้วยอัตราเงินที่สูงมากทีเดียวครับ
看，那么 Dr. Brandon 呢，他也是一位很大的慈善家啊，然后也经常来泰国，也帮助泰国经济和社会受益方面的发展，所以要非常感谢您。
Thank you, terima kasih, 谢谢，ขอบคุณครับ and thank you Citigroup and of course my partner Ellie. Thank you very much.
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณดร.แบรนดอนเป็นอย่างมากนะครับท่านต่อไปนะครับที่ได้รับรางวัลสาขาเศรษฐกิจและสังคมท่านที่ 4 ประจำคืนนี้ได้แก่คุณสรพจน์เตชะไกรศรีนะครับท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Pace Development Corporation จำกัดครับ
接下来的第四位啊，我们的经济与社会类的得奖者啊，是 Solopos 先生，是 Press Development Corporation 有限公司的代表，有请。
นี่คือหนึ่งในผู้ที่สร้างปรากฏการณ์ตึกสูงที่สุดในประเทศไทยตึกมหานครที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับความสูงถึง314 เมตร77 ชั้นทำลายสถิติตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยอย่างใบหยกที่มีความสูง304 เมตรอย่างสิ้นเชิงทีเดียวครับ314 เมตรด้วยกันครับ
看，那么他也是创造了泰国最高楼纪录啊，314米77层的创造者。
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณสรพจน์ไม่ได้กล่าวอะไรแต่เรายินดีด้วยนะครับ
ค่ะ，再次祝贺您。
ขอบคุณน้องน้ำกัญญ์กุลณัชครับสำหรับการเป็นผู้เชิญรางวัลในคืนนี้